ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นพอร์ตนะลาย C นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นสีครีมครีมนะคะ นี่นะคะเป็นลาย C สีครีมครีมนะ ตัวขอบของเขานะคะจะเป็นหนังสีขาวนะ ตัวสายเขาก็จะเป็นหนังขาวเหมือนกันนะคะ ก็คือรุ่นนี้สามารถสะพายบ่าได้นะคะ คือเขาเป็นไซส์กลางนะเขาเป็นไซส์กลางนะคะสะพายได้นะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่อยากสะพายบ่านะคะ ก็สามารถปรับสายมาแล้วก็ทำเป็นคล้องแขนได้นะคะ ก็แบบนี้นะ ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ จะเลือกใช้งานแบบไหน ส่วนขนาดของเขานะคะ เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ขนาดของเขา จากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้ ยาวประมาณ 7 นิ้วกว่าๆนะคะ เกือบเกือบ7 นิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะ โดยประมาณนะ ความยาวของเขา แล้วก็ความสูงของเขานะคะ ประมาณ 4 นิ้วครึ่งนะคะ ตัวความหนาของเขาตรงนี้นะคะ ก็ประมาณ 2 นิ้วนะ ประมาณ 2 นิ้วนะคะ ส่วนปากกระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะต้องถามว่าใส่มือถือไซส์ใหญ่ได้ไหมอะไรได้ไหมนะคะรุ่นไม่แน่ใจนะคะ ว่ามือถือแต่ละรุ่นคือไซส์เท่าไหร่กันบ้าง นุ่นวัดปากกระเป๋าให้แล้วกันนะคะ คือตัวมือถือที่จะใส่เข้าไปได้ต้องไม่เกิน 7 นิ้วนะคะ ถ้ายาวเกิน 7 นิ้วก็ไม่สามารถใส่ได้นะแต่นุ่นใส่ของนุ่นให้ดู อันนี้เป็นรุ่น 6 พัดนะคะ ความยาวเครื่องเขาก็ประมาณ 16 เซนนะคะ 16 เซนก็ประมาณ 6 นิ้วนิดๆนะคะ 6 นิ้วนิดๆ ก็ใส่ได้นะคะ พื้นที่เหลือนะ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องเล็กฝั่งนี้ให้ 1 ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรฝั่งนี้ให้ 2 ช่อง ก็รุ่นนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ลูกค้าสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ นี่นะคะ